สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู เจ้า Kobelco นะครับ sk สองร้อย นะครับเราจะย้ายไปที่บ่อดินนะครับ เป็นงานถมที่นะครับ และถมที่ของ ชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศการขึ้นเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์เราเป็นเทรลเลอร์หางสั้นนะครับ ก็ย้ายภายในหมู่บ้านนะครับแต่ถ้าย้ายขึ้นทางหลวงก็ต้องใช้เทรลเลอร์หางยาวนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศครับ ตอนนี้พี่จอยก็คนขับมืออาชีพนะครับ ก็กำลังเอาแมคโฮขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ เป็นเทรลเลอร์หางปลาสั้นนะครับ ใช้ย้ายภายในหมู่บ้านเรานะครับ แต่ถ้าเราขึ้นทางหลวงนะครับ เราก็ต้องใช้ ตัว truck ใหญ่หรือว่าเทรลเลอร์หางปลาใหญ่สิบแปดล้อนะครับ จะค่อยถูกกฎของ ตำรวจทางหลวงนะครับ เราเช็ครถแล้วครับเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับก็พร้อมที่จะออกไปหน้างานนะครับ พี่จ่อยก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเอา ตัว แขนแมคโครนั้นค้ำไว้นะครับ เพื่อให้น้ำหนักนั้นถ่ายไปด้านหน้านะครับ ก็เป็น มืออาชีพนะครับ ก็ขึ้นลงบ่อยนะครับก็ ถามว่า มีความปลอดภัยไหมก็มีความปลอดภัยสูงเช่นกันนะครับเพราะว่าคนขับนั้นมืออาชีพนะครับเขาขับทุกวันนะครับ แต่ถ้าเป็นหางปลาใหญ่นะครับก็เดินขึ้นเลยนะครับ บรรยากาศครับเอารถแมคโฮขึ้นเทรลเลอร์นะครับ เราก็จะย้าย สำมะโนครัวนะครับไปที่หน้างานด้วยนะครับนี่รถเสบียงของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้อยเอ็ดอากาศค่อนข้างดีนะครับ สิบห้า สิบหก องศานะครับ แต่อยู่ทุ่งนาน่าจะหนาว เพราะว่าทุ่งนาลมมันเยอะนะครับลมแรงด้วยนะครับ ผมดูลายให้พี่จอยก่อนนะครับ ดูลายล้อลายแท็กก่อนนะครับ โอเค โอเค เจ้ายกษ์เขียวออกงานแล้วนะครับ หาเงินครับหาเงินเข้าเข้าบ้านนะครับก่อนปีใหม่นะครับ เราก็จะย้ายไปหน้างานนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศหน้างานให้รับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้มาทักทาย พี่ๆนะครับช่วงเที่ยงนะครับ เราเป็นงาน ที่เราไปนี่เป็นงาน ถมที่นะครับ เป็นงานถมที่ ขอฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปเครื่องจักรนะครับเพราะว่าจะอยู่ในสายงานก่อสร้างแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาไปถ่าย เจ้า โกเบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ออกงานครับ เพราะว่าคนขับแมคโครก็เพิ่งกลับมาจากไปขนฟางนะครับ นาพี่แกเยอะนะครับกลับมาขนขนฟางเข้าบ้านเสร็จแล้วก็ เราก็มา ถมที่กันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ